แสองอาจารย์ถูกอาจารย์ชนะตังแล้วแล้วที่สามเป็นเราเปิดเราชนะอยู่แล้วล่ะอาจารย์แน่นแล้วอีกใบที่สามว่าไงราชรูบอกว่าเป็นนักรถสำจาวบอกว่าเป็นหลงจีนถ่ายนักรถลอยเข้าไปนั่งจะกลายเป็นหลงจีนไปได้ยังไรเปิดรู้ทักเอาไปตั้งเปิดฉากขอเฉลยเลย ยกที่สามราชกุเป็นทนถูกถ้าเขาาถูกทุกยกเลยนะทุกห็บแลนเรอาี้ดีกว่าราปด้วยรู้จักลดีกว่ามากนครับได้ฐานปิดหีรู้เยตวิสน์ความจริงีีีี แมวนักขรรค์พระทังสำจังท่านมีอิทธิฤทธิ์ายอมรับแล้วท่านชนะเด็ดขาด ถ้าจะส่งท่านเดินทางอามิตรพุทธไม่ได้รฟาบาต